มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระเทวทัตก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกก็พระเทวทัตซะแล้วเริ่มต้นตรุษจีนนะครับต้อนรับตรุษจีนต้อนรับปีใหม่หลายท่านครับชาวราศีกรกฎพิมพ์เข้ามาถามผมข้างล่างคุณผู้ชม แหมฉันฟังดวงไพ่ รัตนะนะ ราศีกรกฎทีไรเนี่ยนะฉันดวงไม่ค่อยดีทุกครั้งเลยแต่ไพ่นี่ออกมาดีจังนี่แหละครับสมใจนึกบางลำพูแล้วครับคุณผู้ชมแหมไพ่ใบแรกนี่ล่อพระเทวทัตซะก่อนเลยนะเอาล่ะคุณผู้ชมเข้าเรื่องเลยทีหลังอย่าไปขออะไรที่มันไม่ดีนะไม่ได้นะคนเรามันกินพริกกินเกลือนะบอกนี่แหมฉันดวงไม่ดีเลยดวงไม่ดีเลยไพ่บอกดูดวงดีไปดูดวงที่ไหนเจ้าไหนเขาก็บอกว่าดวงดีฉันนี่ดวงไม่ดีผมมันดวงไม่ดีตามนั้นนะ อย่าไปพูดนะ นึกออกไหมคุณผู้ชมไม่ได้นะอย่าไปเล่นอะไรกับพวกนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมต้องระวังนะฮะไพ่ใบแรกครับคุณผู้ชมครับ พระเทวทัตวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ฟังไพ่เนี้ยให้ลูก หรือพี่น้องเนี่ยฟังไพ่อันเนี้ยให้พี่ให้น้องเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมบอกเขาสักนิดหนึ่งเวลาจะเริ่มต้นหรือลงทุนทำกิจการอะไรใหม่ๆของบางอย่างที่บ้านเรามีเนี่ยนะฮะสมมติคุณผู้ชมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้ลูกคุณหรือว่าพี่น้องคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เราลองไปดูซิว่าเรามีของเก่าๆที่บ้านเราไหม ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเวลาจะทำอะไรจะเบิกของใหม่ตลอดอุ้ยฉันต้องซื้อนะแหมฉันจะเปิดร้านนี้นะฉันต้องมีหม้ออันใหม่มีกระทะมีเตาหลิวอะไรนะไม่ได้นะคุณผู้ชมนะใช้ของเก่าไปก่อนครับประหยัดนิดนึงเพราะว่าเดือนนี้ไพ่ใบแรกเป็นพระเทวทัตฉะนั้นการลงทุนอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับส่วนที่2ระมัดระวังนะฮะคุณผู้ชมหลายท่านนะฮะชาวกรกฎดูดวงกับผมจะออกจากงานเบรกไว้ก่อนเลยนะ ใจเย็นนะ ไม่ได้นะ พอออกแล้วนะเรายังไม่ได้สมัครที่ใหม่นะ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันเคว้งนะครับ แล้วเวลาเราเคว้งเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนขี้น้อยใจชาวราศีกรกฎเป็นราศีขี้น้อยใจใครพูดอะไรนิดหน่อยเก็บไปคิดแหละอย่าไปคิดมันครับคุณผู้ชมบางทีเรามองเลยๆไปบ้าง นะฮะอย่าไปอยู่กับอดีตอย่าไปโอ้ฉันเนี่ยนะแหมทำไมมันลำเค็ญอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมอย่าไปคิดถึงมัน เริ่มต้นใหม่ลุยใหม่ ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกเรายังมีความหวังอยู่เสมอ คุณผู้ชมจำไว้นะคำนี้สำคัญนะและถ้าใครจะลาออกเบรกไว้ก่อนเลยสมมุติว่าแหมฉันไม่ถูกใจอีเจ้านายเลยฉันไม่พอใจอีลูกน้องเลยไม่พอใจเพื่อนร่วมงานเลยเรามองเลยไปบ้างครับคุณผู้ชม ปิดตาข้างนึงบ้างเอาไม่เห็นมันแบบเต็มๆบ้างเอาปิดหูข้างนึงบ้างเอาได้ยินครึ่งนึงไม่ได้ยินครึ่งนึงบ้างเพราะไม่งั้นมันจะข่วนจิตใจเราแล้วเวลาเราทำอะไรอ่ะ ชาวราศีกรกฎอ่ะมันจะอืดเลยนะสมมุติเรากำลังจะตั้งใจทำอะไรอย่างหนึ่งเอาละที่บ้านมาและเรื่องที่บ้านมาแล้วเอาเรื่องไอ้ตรงนี้มากวนใจอีกแล้วมันพานให้เราเนี่ยทำงานไม่ได้เพราะชาวราศีกรกฎเป็นแบบนี้ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องลบตรงนี้ออกให้หมดเลย เข้าใจไหมครับ แล้วเต็มที่กับงานเต็มที่กับการของเรา ถ้าคุณผู้ชมทำตามนี้ได้ปัญหาและอุปสรรคมันจะผ่านพ้นได้ไพ่ใบที่2หลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมครับไพ่หลวงพ่อเบาเอิงครั้งนี้ใครนะครับมีโอกาสเดินทางไปวัดยวนตรงนางเลิ้งนะผมอยากให้คุณผู้ชมไปสักนิดหนึ่งครับ ไปกราบสักการะบูชานะฮะหลวงพ่อเบาเอิงสักครั้งหนึ่งไปขอพรอันเป็นมงคลแล้วตอนนี้ศาลาที่วัดยวนนี้คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับพระอุโบสถไม่ใช่ศาลาขออภัยคืบหน้าไปเยอะเลยด้วยกำลังของคุณผู้ชมนี่แหละ ที่เคยไปทำบุญที่นั่นกัน ใกล้จะเสร็จแล้วคุณผู้ชมผมเห็นโอ้โหไวมากนะฮะและรวดเร็วมากเข้าไปดูล่าสุดครั้งผมไปแล้วโอ้โหทำไวเหมือนนะแกจริงจังนะครับแล้วพระเลขาท่านก็เป็นคนน่ารักเวลาท่านทำอะไรท่านก็เต็มที่นะฮะมุ่งมั่นที่จะทำงานตลอด นึกออกไหมครับคุณผู้ชมฉะนั้นเราไปร่วมกันครับไปสร้างบุญทำบุญใหญ่ๆสร้างถาวรวัตถุสร้างพระอุโบสถนี้นี่คือบุญใหญ่นะครับใครอยากมีโชคก้อนใหญ่อยากได้งานก้อนใหญ่นะครับอยากได้เงิน ก้อนใหญ่ๆคุณผู้ชมไปทำบุญที่วัดยวนสักครั้งหนึ่งครับกราบสักการะหลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมไปทำให้ได้หลวงพ่อเบาเอิงท่านจะเป็นพระทรงนะครับ นึกออกไหมฮะสมัยก่อนนะฮะยุคสมัยจอมพลปเนี่ยเวลาเขาจะสร้างพระพรหมเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยเขาจะเชิญหลวงพ่อเบาเอิงเนี่ยไปทำพิธีปลุกเสกแล้วก็ไปร่วมเขาเรียกว่าอะไรปัจจุวิญญาณดวงวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆฉะนั้นครั้งนี้เมื่อคุณผู้ชมไปถึงที่วัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมอย่าลืมนะหยอดตู้ก็ได้5 บาท10 บาทหรือไปทำสังฆทานเดี๋ยวเราดูไพ่แห่งการทำบุญเราไปทำที่นั่นก็ได้เสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมอุทิศบุญนะฮะให้เหล่าเทวดาผู้มีสัมมาทิฏฐิทุกท่าน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับและญาติผู้ล่วงลับของข้าพเจ้าทั้งหมดพูดถึงเรื่องการทำกงเต็กสมัยก่อนนะฮะคุณผู้ชมหลวงพ่อเบาเอิงท่านรับประกันเลยนะว่าพิธีการทำกงเต็กเนี่ย ให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษท่านบอกเลย 100% ได้แน่นอน ใครคิดว่าคิดถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องเอ๊ะเขาจะอยู่ยังไงนะในภพภูมิเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะอยู่เขาจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมได้อะไรไหมคุณผู้ชมไปทำที่นั่นแล้วบอกหลวงพ่อเบาเอิงนะฮะว่าขออุทิศบุญตรงนี้ให้กับญาติผู้ล่วงลับของข้าพเจ้าเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมขอพรเลย อย่าลืมนะครับแถวนั้นน่ะหรือใครนับถือนะฮะวัดยวนสะพานขาวหรือหลวงพ่อเบาเอิงเนี่ยเขาบอกขอเช้าเย็นได้นะ คุณผู้ชมไปทำนะแล้วผมไปขอ 2-3 ครั้งก็ได้ทุกครั้งเลยนะไม่ได้บนด้วยก็ไปขอท่านเนี่ยแหละครับแต่อย่าลืมอย่างน้อยๆเราไปหยอดตู้หน่อยสักบาท2บาทใครไม่มีโอกาสเดินทางคุณผู้ชม ทำที่บ้านเอาวัดใกล้บ้านก็ได้แต่เน้นเรื่องการสวดมนต์สักนิดหนึ่งไอ้บทสวดมนต์ตรงนี้อย่าไปทิ้งนะบางคนลืมนะแหมฟังไพ่รัตนะนะแรกๆนะแหมฟิตน่าดูเลยวันนี้ชาวกรกฎนะฮะเบาเรื่องการสวดมนต์เยอะเลยหลายคนเวลาผมนั่งสมาธินะผมก็เห็นนะชาวกรกฎนะแหมขยันสวดมนต์กันน่าดูเชียวตอนนี้เวลาจะนั่งสมาธิหลับตานึกถึงเพื่อนสมาชิกชาวกรกฎแหมนอนเล่นมือถือกันบันเทิงเลยไม่ได้นะต้องกลับมาสวดนะปีใหม่แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับอย่าทิ้งนะการสวดมนต์การทำสมาธิคุณผู้ชมสังเกตไหมเวลาคุณผู้ชมดูไพ่รัตนะหรือว่าไปทำตามแล้วมันเกิดผลสำเร็จคุณผู้ชมดูดวงเนี่ยพอวันหนึ่งวันใดเงินมันเข้ามาเยอะหรืออะไรมันเยอะแล้วทีนี้เราเริ่มขี้เกียจสวดมนต์แล้วเงินมันหมดนะ อย่าลืมนะจำวันนั้นไว้นะครับไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญคุณผู้ชมทำง่ายๆและทำด้วยตัวเองผมเนี่ยไม่มีพิธีกรรมไม่มีอะไรเลยที่จะบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างนี้นะเอาตังค์มานะเดี๋ยวผมไปทำให้นะไม่มีนะครับคุณผู้ชมสบายใจได้ในส่วนนี้แล้ว คุณผู้ชมไปทำเองปฏิบัติด้วยตัวเองเพราะอะไรเหตุมันเกิดจากใครมันเกิดจากเราเนี่ยแหละครับเราเนี่ยแหละต้องเป็นคนแก้ไพ่ใบสุดท้ายรัชกาลที่3คุณผู้ชมครับไพ่รัชกาลที่3ไม่ได้ออกนานเลยนะครับหลายหลายราศีเลยแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายสำคัญเราจะเห็นได้ว่าประเทศของเรานะครับตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะพอมาถึงวันนี้ก็มีปัญหากับพวกเขมรกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วสภาพเศรษฐกิจเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น คุณผู้ชมนึกออกไหมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ มันไม่เหมือนเมื่อ 7-8 ปีหรือ12 ปีที่แล้วนะครับแล้วครั้งนี้นะครับถ้าเราเป็นคนชำนาญนะฮะเรื่องโหราศาสตร์ย้อนกลับไป2469หรือ2469ปีนี้2569นะฮะย้อนไปเมื่อ100 ปีที่แล้วสมัยรัชกาลที่5บ้านเมืองเราการค้าการขายนะครับแล้วประเทศของเราเนี่ย อุดมสมบูรณ์มากนึกออกไหมฮะเป็นที่ยอมรับต่อนานา นะครับนึกออกไหมครับเพื่อนสมาชิกต่างๆในประเทศต่างๆเนี่ยค้าขายกับเราเป็นอย่างดีครั้งนี้ครับเมื่อวันเวลาผ่านมาเนี่ยถึง 2569 เนี่ย คุณผู้ชมไปสักการะบูชาขอเบิกฤกษ์เบิกชัยสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับไปสักการะวัดราชโอรส ไปกราบรัชกาลที่3นะครับสักครั้งหนึ่ง ใครยังไม่เคยไปไปนะครับวัดนี้ท่านเจ้าสัวนับถือมากนะครับ ผมบอกคุณผู้ชมเลย ใครอยากรวยนะครับประกอบธุรกิจอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณผู้ชมไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถก่อน พอคุณผู้ชมไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถเขาก็จะมีตู้ทำบุญนะคุณผู้ชมก็หยอดซะหน่อย นึกออกไหมฮะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเชียว ปีที่ผ่านมามันเจ็บปวดมันแสนสาหัสเหลือเกินทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จขอบารมีนะครับพระประธานในนั้นช่วยคุณผู้ชมให้ผ่านพ้นจากเพศภัยครั้งนี้ เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมไปที่พระนอนเกตทะลุซุ้มใครค้าขายอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปกราบท่าน ไปบอกว่าขอให้ยอดขายทะลุเป้าขอให้การงานเนี่ยเจริญรุ่งเรือง คุณผู้ชมไปทำแบบนี้สุดท้าย ต้นจำปี เป็นที่ประทับของรัชกาลที่3เวลาท่านนะฮะมาดูวัดเนี้ยว่าการบูรณะวัดเนี้ยการทำวัดเนี้ยไปถึงไหนแล้ว คุณผู้ชมเอาดอกไม้นะครับเอาพวงมาลัยพวงเล็กๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไปกราบท่านสักนิดหนึ่งบางคนไปเขาเล่าให้ผมฟังอาจารย์พออีฉันจะก้มกราบนะตรงพระแท่นรัชกาลที่3นะโอ้โหลมนี่มาเลยนกนี่ร้องเสียงดังเลย คุณผู้ชมเชื่อผมไหมเขากลับบ้านไปไม่เกินเดือนหนึ่งแกส่งของมาฝากมา เขาเรียกว่าอะไรแกส่งของฝากเนี่ยมาให้ผมบานเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยช่ายก็ตามเป็นทุเรียนก็ตาม เขาสำเร็จเขาบอกแหมฉันเชื่อเลยฉันยอมรับเลยกราบรัชกาลที่3เนี่ยฉันเปิดร้านขายของฝากจากที่ไม่ค่อยมีคนเลยคนนี้แน่นร้านจนร้านอื่นต้องอิจฉาเลย แกเดินทางมาจังหวัด สระบุรี แกบอกผมว่าและหลังจากนี้แกก็หารูปรัชกาลที่3ไปติดไว้ที่ร้าน คุณผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงทุกวันนี้แกกราบสักการะบูชารัชกาลที่3อยู่เป็นประจำ กิจการงานมันก็ค้าขายดีขึ้นลูกเต้านะครับสอบข้าราชการก็สอบได้ สามีไม่ทานเหล้าและเมาและไม่เสียงดังและตอนกลางคืนไม่งั้นโวกเวกโวยวายอายคนข้างบ้านเขาไอ้ลูกชายอีกคนหนึ่งกำลังจะเกเรเบิ้ลมอไซค์ผ่านหน้าบ้านเขาบึ้นบึ้นบึ้นเวลามันเข้าบ้านมันบิดกุญแจรถเงียบเลยมันค่อยๆเข้าบ้านมา เทวดาก็ปกปักรักษาเพราะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร เขาถามผมว่าเนี่ยเป็นเพราะบารมีรัชกาลที่3หรือเปล่า ผมบอกว่ามีส่วนครับและส่วนที่สำคัญที่สุดคือพี่อ่ะสวดมนต์ด้วยและพี่ทำทานด้วยและนั่งสมาธิด้วยตรงนี้อย่าไปทิ้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปไหว้แล้วไม่เห็นสำเร็จเลยไม่เห็นสำเร็จเลยไม่เห็นสำเร็จเลย มันง่ายอย่างนั้นก็ดีอ่ะ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมมันง่ายอย่างนั้นก็ดีอย่างน้อยๆสร้างพลังใจก่อนเหมือนคุณผู้ชมเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย นึกออกไหมใครก็มากราบมาไหว้ไอ้นี่ก็ขอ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 สมมุติมันมีอยู่คนนึงมันไปขอคุณผู้ชมก็นั่งดูมันนะ แหมบุญไม่ทำกรรมไม่ก่อเลยคุณผู้ชมก็ไม่อยากจะให้พรนั้น แต่ถ้าสมมุติเราพยายามหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้ไว้ผมเชื่อเหลือเกินครับพรใดที่เราปรารถนามันก็จะสำเร็จลุล่วงได้เช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับหลายท่านที่ผมบอกไปเมื่อคลิปเดือนที่แล้วที่ผ่านมาบอกว่าซื้อไปให้คุณแม่นะคุณผู้ชมนะโอนตังให้คุณแม่ด้วยนะอย่าให้คุณแม่เขาจ่ายเงินเองนะเดี๋ยวเขาจะมาต่อว่าผมแล้วครั้งนี้ครับลูกกตัญญูทุกท่านซื้อให้คุณแม่ได้ใช้สอยกันหลายครัวเรือนเลยไม่ว่าจะปวดหลังปวดขาไปวัดวาอารามขึ้นบนไดวัดไปทำบุญสูงๆหลายท่านใช้ก็เขียนมาบอกผมว่าโอ้โหมันหายปวดจริงๆคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะซื้อน้ำมันแกไปนะและอีชั้นก็ไปให้ร้านหมอนวดเลยนะนวดให้นะปกติเขาจะเอายาหม่องเนี่ยผสมกับออยโอ้โหเวลากดทีแรกก็เจ็บกดทีสองนี่โคตรเจ็บเลยแต่พอใช้น้ำมันนวดหมอหัวโตครับกดโดนเส้นครั้งแรกมีความรู้สึกเจ็บพอกดครั้งที่สองอาการตึงของเส้นต่างๆหายเป็นปลิดทิ้ง คุณผู้ชมอย่าได้พลาดแต่ถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็ต้อง โอนเงินก่อนแต่ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็เข้าไปที่ Shopee ได้เลยครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ผลิตภัณฑ์หมอหัวโตขออำนวยชัยอำนวยพรทุกท่านให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคิดสิ่งใดสมปรารถนาเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกถวายเข็มด้ายมีดโกน คุณผู้ชมครับของ3อย่างนี้เคยมีเพื่อนสมาชิกนะครับเขาพิมพ์มาบอกผมว่าแม้ฉันอายุเท่านี้แล้วนะฉันไม่เคยได้ยินเลยถวายเข็มด้ายมีดโกน ผมก็พิมพ์ก๊อปปี้ไปเลยใน Google นั่นแหละไปนั่งอ่านเลยเขามีมาตั้งนานแล้ว นึกออกไหมฮะเข็มหมายถึงปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมด้ายหมายถึงสิ่งที่ผู้คนที่คุณผู้ชมปรารถนามีดโกนเอาไว้ตัดอุปสรรค3อย่างนี้ครับคุณผู้ชมเน้นสีเหลืองหรือสีเดียวกับจีวรสักนิดหนึ่งบางคนเขาทำแพ็กเกจไว้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอามาให้ดู เขาจะทำของไหว้เนี่ยตามไพ่รัตนะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมเอามาให้คุณผู้ชมดูเวลาเราถวายพระนะครับท่านจะเย็บสบงเย็บจีวรเย็บอะไรเงี้ยโอ้พระชอบนะ ผมว่าไปถวายนะฮะคุณผู้ชมทุกครั้งเลย ท่านชอบ นึกออกไหมฮะท่านชอบโอ้โหท่านบอกโยมอาตมาหาอยู่เนี่ย และแกก็ให้ศีลให้พร หลวงตาแกก็ให้ศีลให้พรผมโอ้ผมก็ดีใจนะบอกแม่หลวงตาให้พรดีเชียวฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมไปถวายนะครับตรงนี้ดีตรงนี้ดีเข็มได้ไม่โกนใบที่2ถวายข้าวสาร ข้าวสารเนี่ยนะครับเหมือนพลังงานที่สำคัญเหมือนมหาบุญมหากุศลคนโบราณโบราณนะครับเขาบอกว่าการถวายข้าวสารเนี่ยให้วัดวาอารามหรือเหล่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเขานับจำนวนเม็ดเลยนะ คุณผู้ชมเชื่อไหมเขานับจำนวนเม็ดเลยนะว่าบุญเนี่ยมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ให้นับเม็ดเท่ากับข้าวสารแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อไพ่รัตนะชาวราศีกรกฎจับไพ่ข้าวสารได้ คุณผู้ชมเอาไปถวายใครนะฮะเป็นคนขยันสวดมนต์สมมุติว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยสวดบทจักรพรรดิหรือชินบัญชรวันนี้สวดเสร็จแล้วไปในครัวหน่อยแล้วพอสวดเสร็จปุ๊บนะตักมาช้อนหนึ่งใส่ถ้วยไว้ พรุ่งนี้อีกสวดเสร็จตักอีกช้อนหนึ่งอีกใส่ไว้ ทำอย่างนี้ให้ครบ7วันนะ ฟังให้ดีนะคุณผู้ชมแล้วพอถึงวันที่7นะตอนเช้าคุณผู้ชมเอาไปถวายพระหน่อย เอาไปทำบุญที่วัดหน่อยแล้วคุณผู้ชมขอเลย ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีโภคทรัพย์ที่สมบูรณ์ปีนี้ทั้งปีอย่าให้ข้าพเจ้ามีการติดขัดเกิดขึ้นอย่าให้ความติดขัดเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า คุณผู้ชมไปลองทำดูแล้วผมบอกหลายราศีนะครับไพ่ข้าวสารเนี่ยโหยเขาทำแล้วนะเขาไลน์มาบอกมาขอบคุณผมกันใหญ่เลยนะ ฉะนั้นคุณผู้ชมไปทำ ผมทำทุกครั้งเลย นึกออกไหมฮะคุณผู้ชม ผมทำทุกครั้งเลยมีท่านเจ้าคุณนะฮะที่ผมนับถืออยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกผมตอนนั้นผมเรียนดูดวงชะตาก็ไปเรียนกับท่านนี่แหละฮะ ท่านบอกว่าเฮ้ยอยากรวยไหมสวดบทจักรพรรดิหรือสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวดจบเนี่ยไปตักข้าวมา ตักข้าวสารมาแล้วใส่จานไว้สวดจบเนี่ยไปตักข้าวสารแล้วใส่จานไว้เงินทองเนี่ยไม่มีติดขัด ไปบอกเขาด้วยเขาจะได้รู้ว่าวิธีทำยังไงไม่ให้มันติดขัดคุณผู้ชมไปลองดูนะครับไปทำให้ได้ทำทุกวัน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 แล้วพออาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาใส่ถุงเล็กๆสักถุงหนึ่งเอาไปถวายทีนึงพออาทิตย์เราก็ใส่ถุงเล็กๆไปถวายทีนึงพอช้อนหนึ่งก็คงตักได้ไม่มาก เอาเท่าที่ได้แต่ถ้าใครมีกำลังจะไปยกกระสอบยกอะไรก็ทำเลยครับไพ่ใบสุดท้ายทำบุญตักบาตรเห็นไหมเมื่อกี้พูดถึงถวายข้าวสารนะครั้งนี้ทำบุญตักบาตรโน้นไพ่ทำบุญตักบาตรนี่ขึ้นแบบโอ้โหเกือบทุกราศีนะคุณผู้ชมอ้าวใครไม่มีเวลาหรือเป็นพนักงานบริษัทนะครับเวลาคุณผู้ชมจะไปขึ้นรถไฟฟ้าหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเห็นพระอยู่ใกล้ตลาด นึกออกไหมฮะหรืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยตอนเช้าจะไปซื้อปลาต้องโกซื้ออะไรอย่างเงี้ยเห็นพระอยู่เนี่ยครั้งเนี้ยคุณผู้ชมถวายน้ำเต้าหู้หน่อยนะ หรือจะเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ครั้งนี้อย่าให้มีเนื้อสัตว์และทำให้ได้3วันติด ฟังนะนี่เคล็ดลับเลยนะเพราะมันตรุษจีนแล้วนะมันจะได้มีแต่ความราบรื่นเพราะว่าไพ่ใบแรกมันเป็นพระเทวทัตมันไม่ค่อย work เลย นึกออกไหมฮะฉะนั้นครั้งนี้ทำหน่อยครับทำง่ายๆแต่จงทำด้วยหัวใจไม่ต้องมาดูดวงกับผมแล้วครับคุณผู้ชมเก็บเงินตรงนี้ไว้ฮะเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ให้ลูกๆให้ภรรยาให้สามีได้ใช้ได้กินของอร่อยกันแล้วทำตามไพ่รัตนะเนี่ยแหละครับยังไงก็สำเร็จก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกชาวราศีกรกฎพิมพ์คำว่าราศีกรกฎให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานพุละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตนของชาวราศีกรกฎทุกท่านครับเหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมครับบางคนไม่สามารถที่จะไปทำบุญได้เดินทางไปสักการะได้หลายท่านเพื่อนสมาชิกบอกว่าโอ้ยเดินทางไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ทำยังไงดีแชร์คลิปผมครับ นะครับแชร์คลิปผมไปเข้าไปในกลุ่มต่างๆของคุณผู้ชมเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอาทิตย์เนี้ยเดือนเนี้ยต้องทำบุญแบบไหนและบุญที่เขาทำเนี่ยจากที่คุณผู้ชมบอกเนี่ย คุณผู้ชมก็จะได้บุญนั้นเช่นเดียวกันครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนม หังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสานเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ